เรามาต่อกันในตัวอย่างที่สามเลยนะครับ ทุกคนพิจารณาโจทย์ไปพร้อมๆกับครูเลยนะ นักร้องชายคนหนึ่งนะครับนักร้องชายคนหนึ่งมีกางเกงสี่ตัวนะครับกางเกงสี่ตัว มีเสื้อสามตัวแล้วก็มีถุงเท้าสองคู่ เขาจะแต่งกายด้วยเสื้อกางเกงถุงเท้าเหล่านี้ได้กี่วิธีอ่ะแต่งกายด้วยเสื้อกางเกงถุงเท้าเหล่านี้ได้กี่วิธีนะครับตรงนี้ขอเน้นย้ำกันนิดนึงก่อนนะครับเน้นย้ำกันนิดนึงก่อน เวลาแต่งตัวนะครับเราจะแต่งแบบธรรมดานะนักเรียนนะเช่นมีกางเกงมีเสื้อถุงเท้าเราก็จะใส่เสื้อหนึ่งชิ้นเสื้อหนึ่งตัวกางเกงหนึ่งตัวแล้วก็ถุงเท้าหนึ่งคู่โอเคถ้าใครอยู่บ้านบอกใส่แต่เสื้อไม่ใส่กางเกงอะไรเรายังไม่นับนะครับถ้ามีของให้ใส่ให้ใส่อย่างละชิ้นนะแล้วบอกครูคะครูครับถ้าเกิดผมมีกางเกงสี่ตัวแต่ผมใส่กางเกงทีละสองตัวใส่ข้างล่างตัวใส่ข้างบนตัวเรานับไหม เออนักเรียนครับครูก็ขอความร่วมมือว่าแต่งแบบธรรมดาเนาะอ่ารสนิยมอย่างนั้นเนี่ยเราไม่เอามานับนะครับนะถ้ามีอุปกรณ์ต่างๆนะครับอย่างนี้นะครับแบบนี้นะครับนะเน้นเลยนะครับเน้นเลยนะครับเราก็ใส่อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งนั่นเอง โอเคนะครับอ่าขอบคุณทุกคนที่จะให้ความร่วมมือนะครับ นะอ่ะทีนี้เรามาลองดูกันว่าแล้ว นักร้องคนนี้เขาจะแต่งตัวได้ยังไงกันดีอ่ะโอเคงั้นขั้นแรกนะครับเราก็ต้องมาพิจารณาก่อนเนาะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของนักร้อง อ่ะเขาจะเริ่มต้นจากใส่อะไรดีอ่ะโอเคก็เป็นไปได้ว่านักร้องคนนี้อาจจะอาจจะเลือกต้น เลือก เลือกใส่กางเกงก่อนก็ได้ถูกไหมอาจจะเป็นกางเกงตัวที่หนึ่ง กางเกงตัวที่สองกางเกงตัวที่สามกางเกงตัวที่สี่ นะใส่กางเกงก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะต่อไปที่อะไรครับ เสื้อก็ได้ถูกไหมอ่าเขาก็อาจจะต่อไปที่เสื้อก็ได้ แบบนี้ ก็จะมีเสื้อตัวที่หนึ่งเสื้อตัวที่สองเสื้อตัวที่สาม แบบนี้นะครับเสื้อตัวที่หนึ่งเสื้อตัวที่สองเสื้อตัวที่สาม ตอนหนึ่งเสื้อสองเสื้อสาม อ่าแบบนี้ถ้าเราสังเกตดูก็แต่ละวิธีเนี่ยนักร้องคนนี้ยังแต่งตัวไม่เหมือนกันนะครับเช่นเขาอาจจะใส่กางเกงหนึ่งเสื้อหนึ่งเห็นไหมหรือเขาอยากจะใส่กางเกงตัวแรกเสื้อตัวที่สองก็ได้ หรือกางเกงตัวแรกเสื้อตัวที่สามยังไม่ซ้ำกันเลยนะ หรือกางเกงตัวที่สองเสื้อตัวที่หนึ่งเห็นไหมกางเกงสองเสื้อสอง กางเกงสาม สอง สองเสื้อสามก็ได้หรือกางเกงสี่เสื้อสามประมาณนี้ก็ได้เห็นไหมครับเราก็ยังสามารถที่จะใช้แผนภาพต้นไม้ในการอธิบายได้โดยที่แต่ละกิ่งของเขาเนี่ยแต่ละกิ่งของเขาเนี่ยก็ยังไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมประมาณนี้เนาะอ่ะไปต่อครับงานเรายังไม่เสร็จเนาะอ่ะเหลืออะไรอีกเหลือถุงเท้าอ่ะเหลือถุงเท้าสองคู่ก็จะกลายเป็นถุงเท้าหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แบบนี้เห็นไหมครับ แต่ละกิ่งก็ยังแต่งโดยการใส่ถุงเท้าต่อได้อีก อืม อืม โอเค งั้นแสดงว่าตอนนี้ชายนักร้องชายคนนี้เขาแต่งตัวครบหรือยังลองดูนะ ลองลากเส้นดูได้เลยนะครับ เช่นแบบนี้ ก็แปลว่าเขาใส่กางเกงหนึ่ง เสื้อหนึ่ง ถุงเท้าหนึ่ง นี่คือวิธีตรงนี้ที่เขาเลือกมา เห็นไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้ ปุ๊บ ก็แปลว่าอะไรครับ เขาใส่ถุงเท้าหนึ่ง เสื้อสาม กางเกงหนึ่ง แล้วก็ย้อนกลับไปแบบนี้ เห็นไหมนี่คือวิธีที่ไม่ซ้ำกัน นี่ก็ยังเป็นแผนภาพต้นไม้อยู่เช่นเดียวกัน ฉะนั้นเราลองนับสิอ่ะถ้ามันเป็นแผนภาพต้นไม้แบบนี้นะครับนะให้นับกิ่งเลยอ่ะมีกี่กิ่งบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อ่ะโอเค ก็สรุปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นทั้งหมดคือนะครับ แต่งแต่งตัว อืมนะครับ ได้ ยี่สิบสี่ วิธีนั่นเอง อืม โอเคไหมครับเนาะเขาก็แต่งตัวได้ ยี่สิบสี่ วิธีนั่นเอง นะครับ อันนี้เราเรียกว่าเป็นแผนภาพที่ต้นไม้อย่างเป็นระเบียบ แต่ถ้าเราพิจารณาดูแล้วว่าทุกๆขั้นตอนของในการเลือกนะครับ ในขั้นต่อไปก็ยังเป็นการเลือกที่มีขั้นตอนเท่าเดิมอยู่ เราอาจจะมองอีกมุมหนึ่งก็ได้นะนะครับ เช่นถ้าเราอย่างนี้อ่ะเรามาลองดูนะ เช่นจากตรงนี้เอง ถ้าเราบอกว่าในขั้นตอนแรกเนี่ยเป็นขั้นตอนของการเลือกกางเกง อ่ะ กางเกงมีสี่แบบอ่ะเราบอกว่าเรามีสี่วิธี เนาะ ขั้นต่อไปต่อจากกางเกงเราทำการทำไมครับ เราทำการเลือกเสื้อ ซึ่งเสื้อมีสามวิธี สังเกตนะ หลังจากที่กางเกงเสร็จแล้ว เสื้อจะมีให้เลือกสามตัวทุกครั้งเลย กางเกงเสร็จแล้วเสื้อก็สามตัว กางเกงเสร็จแล้วเสื้อก็สามตัว เห็นไหม กางเกง แล้วก็เสื้ออย่างเงี้ยนะครับ เป็นขั้นตอนที่ในขั้นถัดไปก็มีจำนวนวิธี เท่าๆกัน คือไม่ได้มีเงื่อนไขซับซ้อนหรือพิเศษไปมากกว่านั้นนะครับ นะ เราก็สามารถที่จะนำมานะครับ คิดแบบนี้ก็ได้ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำไงครับ เอามาแต่งตัวใช่ไหม ก็ต้องแต่งให้มีทั้งกางเกงทั้งเสื้อทั้งถุงเท้า แล้วก็นำรวมกันเลย สี่ สาม สิบสอง สิบสอง สอง ได้ ยี่สิบสี่ วิธีเช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้ก็คือแผนภาพต้นไม้อย่างเป็นระเบียบนะครับ แต่ให้ระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังนะ ถ้านะครับ วิธีการในขั้นถัดไปมันไม่ได้มีเงื่อนไข ซับซ้อนนะครับ มันเป็นอะไรที่เท่าๆกันอยู่เสมอ เราก็สามารถจะทำได้ ฉะนั้นให้พิจารณาจากโจทย์ให้ดีก่อนนะครับ